ไปติดตามสถานการณ์น้ำครับระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นเพิ่นว่าเฝ้าระวังระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นสิบแปดกันยายนสองห้าหกแปดมื้อนี้ครับพี่น้องผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมชลประทานประกาศเตือนจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำนะครับผ่านเขื่อนเจ้าพระยาอัตราอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเป็น สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและก็คงอัตราดังกล่าวต่อเนื่องส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนครับเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณบวกสามสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำทางตอนบนและก็ฝนที่ยังตกเป็นระยะระยะอยู่ในตอนนี้ครับโอ้ยฝนบ่เศร้าพี่น้องครับฝนทางเหนือก็ตกขอให้ประชาชนในพื้นที่นะนอกคันกั้นน้ำบริเวณคลองโผงเพงนะคลองบางบานนะครับตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่พระนครศรีอยุธยาและก็ที่อยู่ติดกับแม่น้ำน้อยครับวัดสิงห์อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีคือกันครับวัดชัยโยจังหวัดอ่างทองทางด้านพื้นที่หมู่ที่สามตำบลหาดอาสาอำเภอสัพพยา ซึ่งก็เป็นจุดเสี่ยงน้ำท่วมต่ำสุดของตำบลเริ่มมีน้ำเอ่อท่วมแล้วตอนนี้บ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบางหลังนะครับน้ำได้ไหลเข้าท่วมแล้วนางชัญญาสุภาวิตานะครับนายกเทศมนตรี ตำบลหาดอาสาครับได้เปิดเผยได้อุดท่อระบายน้ำและก็วางแผน แนวกระสอบทรายเนี่ยให้ว่าระยะทางยาวกว่าร้อยเมตรเราได้ตอนนี้เพื่อสกัดกั้นน้ำเพื่อเตรียมกระสอบทรายสำรองอีกต่างหากหากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับปัจจุบันนี้ครับมีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบกว่าสิบครัวเรือนตอนนี้ครับส่วนใหญ่เป็นบ้านนอกคันกั้นน้ำโดยได้แนะนำให้ประชาชนเก็บของขึ้นที่สูงไว้ก่อนและก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงไปยังที่ปลอดภัยทางนายกเทศมนตรียืนยันว่าหาก การระบายน้ำเพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะเร่งเสริมแนวกระสอบทรายตลอดแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาและก็ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรและก็พร้อมที่ชื่นชมการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานในปีนี้ที่ทำได้ให้ชุมชนมีเวลาเตรียมตัวรับมือได้ทันเพิ่นว่าโดยชาวบ้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาต้องเฝ้าระวังและก็ติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและก็ยกของขึ้นที่สูงไว้ก่อนตอนนี้วันต่อไปหากระดับน้ำทางตอนบนเพิ่มสูงขึ้นจะส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มหลายขึ้นและก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะต่อไปนะครับอย่าอย่าลืมติดตามข่าวสารกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งอีกจักข่าวหนึ่งครับนี่ก็หนุ่มวิศวะนักเรียนวิศวะหารายได้เสริมต้มน้ำกระท่อมผสมสูตรสี่คูณร้อยขายนะครับโอ้โหเราคือจังคักแน่เนี่ย รายได้เสริมก็ได้เออมันผิดกฎหมายอ้ายเอ้ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกแปดเมื่อวานนี้ครับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนำโดยนายหมวดเอกพรัญยูมายุ่นนะครับผู้ซอยป้องกันจังหวัดมหาสารคามและก็สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนบกอสจังหวัดมหาสารคามครับสนธิกำลังหลังรับแจ้งเบาะแสจากการลักลอบจำหน่ายน้ำกระท่อมในเขตพื้นที่ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยมหาสารคามเพิ่นว่าจากการตรวจสอบตึกแถวสองสั้นบ้านท่าขอนยางหมู่สี่ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยมหาสารคามนะสามารถจับกลุ่มนายอิดนามสมมุติเด้อสมมุติซื่อๆเด้ออายุสิบเก้าปีครับลูกเต้าเราไผไปสืบถามกันเองอ่าแล้วก็รับเป็นผู้ดูแลร้านพร้อมของกลางน้ำกระท่อมสองร้อยสิบขวดใบพืชกระท่อมน้ำหนักกว่าสองขีดยาแก้ไอชนิดน้ำเชื่อมชนิดเข้มข้นจำนวนยี่สิบหกขวดบัญชีรายรับรายจ่ายน้ำต้มพืชกระท่อมหนึ่งแผ่นใบรายการน้ำต้มพืชกระท่อมอีกหนึ่งแผ่นจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ต้องหากำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังนะเพื่อหารายได้จึงพากันทำธุรกิจกลุ่มเพื่อนดำเนินการธุรกิจผิดกฎหมายอย่างเป็นระบบเนี่ยนะทั้งการสร้างแบรนด์มีป้ายราคาจำหน่ายและก็ใส่ซองทั้งการเงินผ่านพร้อมเพย์นะครับซึ่ง เจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลไปยังเครือข่ายที่เกี่ยวข้องก่อนจะควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.กันทรวิชัยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับเรียนอยู่บ่ทันได้จบหาเงินเรียนนะครับแต่ว่ากับผิดทางโพดลูกเอ้ยนะครับมันได้เงินง่ายอยู่แล้วแม่นบ่แต่ว่ามันผิดกฎหมายที่สำคัญนะมันก็เฮ็ดให้เฮาเสียประวัติเสียอนาคตนะว่าง่ายๆนะครับไปอีกจักข่าวนึงครับหญิงวัยห้าสิบสามปีขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างย้อนสอนเฉียวชนมอเตอร์ไซค์โอ้เป็นตาย่านนี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนี่ครับคันย้อนสอนมานี่เฮาเดี๋ยวโอ้ยนะลบกันยากจังหน่อยพุ่นแล้วหญิงวัยห้าสิบสามปีครับขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างย้อนสอนเฉียวชนจักรยานที่มาทางปกติบาดเจ็บไปสองคนหลังเกิดเหตุนะครับบ่โทษตัวเองครับแต่ต่อว่าคนมาทางตรง <laughs> มุโตมาทางตรงเห็นหยังเขาสิย้อนสอนนี่นะเข็นใจคนย้อนสอนนี่เป็นหยังสู <laughs> เมื่อเวลาหกนาฬิกานะครับของวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อเช้านี้ครับร้อยตำรวจโทวีรวัฒน์นะคุณสุขรองสารวัตรสอบสวนสภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกู้ชีพเทศบาลตำบลท่าสะอ้านตรวจสอบเหตุรถชนกันบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อครับใกล้เคียงสี่แยกไฟแดงท่าสะอ้านถนนสิริโสธรนะครับขาเข้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะหมู่ที่หกตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงนะครับพ่อนายศักดิ์อายุห้าสิบสามปีแล้วครับผู้ขับขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินและกนางพรอายุห้าสิบสองปีคนซ้อนที่เป็นภรรยานอนได้รับบาดเจ็บอยู่กลางถนน เจ้าหน้าที่กันเร่งปฐมพยาบาลแล้วครับมองได้เป็นแผลก็หาเอาใบบุ้งเสียครับพี่น้องครับมายองยองโปะใส่แผลก่อนที่สินำส่งโรงพยาบาลนะว่าจะต่อไปนายศักดิ์อายุห้าสิบสามปีผู้ขับขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าวาเวสีน้ำเงินและก็นางพรอายุห้าสิบสองปีคนซ้อนที่เป็นภรรยา นอนได้รับบาดเจ็บห้องโอดโอยอยู่กลางถนนนั่นล่ะเจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ด คู่กรณีทราบชื่อก็คือนางเอนามสมมุตินะครับอายุห้าสิบสามปีแล้วครับขี่รถจักรยานฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินครับลักษณะพ่วงข้างเนี่ยมีการห้อยเฉียวชนอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับสอบสวนนางเอให้การว่าอันขณะที่กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างย้อนสอนมาอยู่นั่นแบบถูกต้องเด้ย้อนสอนแบบถูกต้องเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีรถมาทางตรงรถกับบ่เบิงรถขั้นย้อนสอนมาจักเม็ดฉันเองเนี่ยก็พยายามหลบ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 อยู่แต่ก็หลบบ่พ้นพะนะ <laughs> เบี่ยงไปเลนซ้ายแล้วก็เป็นจังหวะที่นายศักดิ์ขี่รถจักรยานยนต์มาพอดีพอดีก่อนจะเฉียวชนกันจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะพร้อมก็บอกว่าเป็นหยังรถปกติบ่มองรถที่ย้อนสอนมาเนี่ยนะถ้ามองเห็นก็สิบ่ซ้อนดอกพะนะ <laughs> โอ้ยเนาะปานกันกับเขมรท่วงแผ่นดินพวกมึงมาแย่งแผ่นดินกูพะนะโอ้ยผมเบิ่งแล้วผมเจ็บใจพี่น้องครับเห็นอินฟูเขมรเขาเจ้านะว่าเขาไปแย่งแผ่นดินเขาเนี่ยแม่ป๊าดก็เว้าได้เต็มปากเต็มคำนะ เออเว้ามาแล้วกะนะหรือว่าผมก็แปลกใจเอ๊ะหรือผมเป็นคนเขมรผมบ่เข้าใจผมถือกลั่นแกล้งบ่นอนะครับ <laughs> โอ้ย เห็นข่าวปวดหัวจะปวดตอนนี้ตนเจ้าหน้าที่ทหารเนาะพี่น้องเนาะแต่จริงๆแล้วว่าสิว่าอ่านดอกอ่านจักหน่อยซะนะครับเพราะว่าเป็นห่วงเป็นใยเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็หลายคนผมว่าได้เบิ่งข่าวในหลายพื้นที่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็นะเหตุจังใดได้ล่ะแม่นบ่นะฮะอันนี้ก็ผู้นำเพิ่นนะครับฮุนมาเน็ตนะผู้ไทยหน้าตานะครับค่อนข้างที่สิ <laughs> หนาพอสมควรครับพี่น้องครับนะเป็นผู้นำประเทศแต่ว่าหันเว้าความเท็จได้ตลอดปานนั้นประเทศเพิ่นก็เจริญอยู่วันต่อไปนะครับฮุนมาเน็ตได้ล่อนจดหมายฟ้องผู้นำโลกผู้นี้นะว่าไทยละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เรียกร้องยุติการใส่กำลังขับไล่พวกชาวกัมพูชาและต้องเจรจาอย่างสันติสันติจังได้เจ้าว่ามาเบิ่งคลิปบ่อันบ้านเจ้าไทยนั่นเอาไม้แง่นะครับจังหวัดเดือก้อนหินใส่หัวล่างข้างแตกอยู่นั่นเจอแก๊สน้ำตาเข้าไปมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสองห้าหกแปดครับ ฮุนมาเน็ตครับผมว่าเอิญสมเด็จดอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาครับเนี่ยส่ง จดหมายถึงนายอันวาอิบราฮิมครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและกับประธานอาเซียนนายสีจิ้นผิงนะครับส่งจดหมายไปซอมันต่อคนมักซอตั้งน้อยๆก็จังสิมีปัญหาเนาะเป็นผู้ใดเฮ็ดอิหยังก็ไปซอแลนซอผู้นั้นซอผู้นี้ใหญ่ขึ้นมาก็ติดนิสัยพี่น้องครับและนอกจากนั้นครับก็ยังส่งเรื่องไปยังประธานาธิบดีนะโดนัลด์ทรัมป์พร้อมเด้ประธานาธิบดีสหรัฐนายเอ็มมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสนายอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการใหญ่แห่งสหประชาชาติและนางสาวนะอันเลนานะแบ บอกนะครับประธานสมัชชาใหญ่สหประชาชาติครั้งที่แปดสิบนะครับเอาจัดไปครับยกเหตุผลว่าฝ่ายไทยกระทำการฝ่ายเดียวโดยทหารไทยและพยายามขยายพื้นที่พร้อมกับขัดแย้งเกินกว่าที่จะมีการปะทะทั้งขึงลวดหนามแน่ขับไล่พลเรือนชาวกัมพูชานะครับห้ามบ่ให้เขาไปยังบ้านและก็ เพื่อพื้นที่เพาะปลูกที่ตั้งรกรากมาโดนแถมยังขู่จะขับไล่เพิ่มอีกนับร้อยคนนะครับก็ยังทั้งยังมีแรงข่าวที่น่าเชื่อถือได้ระบุว่าทหารไทยพยายามจะเข้ายึดครองพื้นที่เพิ่มเติมอีกสิบเจ็ดแห่งบ่นะปาฮาโตบักลาเอ้ยนะครับสมองมีบ่น้อผู้นำนี่นะครับให้ด่าในท่อมีสมองบ่กินบ่ป่าเนี่ยส่งป่าไปให้เล่าเนี่ยลักมุดเขตแดนตั้งเธอเลออยู่ตาบ่มื่นบ่นะครับโอ้ยโพดโพดโอ้แห่งอ่านแห่งขั้นแขวพี่น้องครับดังนั้นครับสิ่งที่ไทยทำดำเนินการถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยแล้วว่า กฎหมายระหว่างประเทศและก็สิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะซุ่มภาพปลอมทั้งหลายสั่งมาเหือลวดหนามแทนที่อยู่วัดทองสะพี่ได้จะค้ำบ่เนาะเนาะนะครับสามารถพากันตาบ่มื่นเถอะเนาะมันมันมันเฮ็ดให้คนไทยเฮาอืดเด้เนาะพี่น้องเนาะนะอยู่ดีๆนะนะมาว่าเฮาไปลุกลานหรือว่าเฮาไปจะไปยึดครองพื้นที่ทั้งๆที่มันเป็นหน้าของเฮาเป็นที่ของเฮานี่แหมเป็นพื้นที่ของประเทศไทยแท้ๆนี่แหมที่สำคัญหลักที่ปักปันอยู่แล้วนั่นนะครับตั้งเทอเลอร์อยู่ฝังมาเป็นร้อยๆปีเนี่ยพากันเฮ็ดจังไดก็จังบ่เคารพนับถือเนี่ยเอาดังนั้นครับ ข้อตกลงของการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า จี บี ซี นะครับและคณะกรรมการชายแดน อาร์ บี ซี อย่างเคร่งครัดเพิ่นว่าให้เฮาปฏิบัติตามจักสิไปสวดมันมาประชุมให้มันเปลืองกาแฟอย่างผมว่าเนาะเห็นประชุมหลายเที่ยวแล้วว่าถ้าเฮาบ่ทำตามบ่ทำตาม ข้อตกลงบ่ว่าสิเป็น เอ็ม โอ ยู ที่เคยเขียนกันไว้ส่วนประเทศมหาอำนาจพี่น้องครับก็รู้อยู่แล้วครับผลประโยชน์ล้วนๆยิ่งเฮาไปแบบชนิดที่ว่านะไปแบบนี้บ่มีขอได้เปรียบจักอย่างจักแนวมีดีลกันอยู่แล้วนะครับใหญ่แต่ประเทศซื่อๆครับนั่นสมมุตินั่นก็บ่ได้อยู่ถึงร้อยปีคือกันครับนะฮะแม่นสิเก่งปานใดมหาอำนาจปานใดบ่อยู่ว่าถึงร้อยปีจักคนนะถ้าเบิ่งรถนะครับถ้าเบิ่งจักหน่อยก็มีการลดท่งเครื่องเสาเพราะว่าไปตามกาลเวลาแม่นบ่พี่น้องว่าแล้วหมู่เจ้าสิพากันโลภหา <laughs> เออไปเบิ่งเรื่องราวน้ำท่วมนะครับบอกว่าน้ำไหลเข้าแต่ว่าไปเจาะพื้นที่กันจักหน่อยโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่พี่น้องครับอำเภอเสนานะถือว่าน้ำท่วมแล้วสิบสามตำบลเนี่ยพี่น้องครับกระทบกว่า หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนบอกง่ายๆพี่น้องคนไทยเฮาก็เดือดร้อนคือกันนะครับนี่ล่ะค่ายากแต่น้ำเขมรพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมเด้อน้ำท่วมสถานการณ์น้ำท่วมอยุธยาอำเภอเสนาท่วมแล้วสิบสามตำบลกระทบรวม หก พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนนะครับ สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังเขื่อนเจ้าพระยาได้ปรับการระบายน้ำจาก สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรนะต่อวินาทีลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนนะครับส่งผลให้แม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นครับรวมถึงแม่น้ำน้อยและคลองสาขาต่างๆที่รับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีระดับสูงขึ้นคือกันนะสำหรับบริเวณแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วมตลาดบ้านแพนนะครับเขตเทศบาลเมืองเสนาอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญมีตลาดกระจายสินค้าโรงเรียนสถานที่ราชการและก็สถานีขนส่งพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำน้อยครับเพิ่มสูงขึ้นจนว่าเหลือเพียงสี่สิบเซนติเมตรเท่านั้นนะต่ำกว่าตลิ่งแนวเขื่อนโดยแนวเขื่อนป้องกันระยะห่างกว่าสองร้อยห้าสิบเมตรซึ่งอยู่ระหว่างการซ่อมแซมย่างบ่แล้วเสร็จครับน้ำมาก่อนทางเทศบาลเมืองเสนาได้ดำเนินการ เสริมแนวกั้นดินนะครับเฮ็ดขั้นดินขึ้นมาสูงประมาณเมตรห้าสิบเซนพร้อมกับปูผ้าใบคุ้มตลอดแนวเลยแล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อรองรับสถานการณ์ทางด้านชุมชนฝั่งตรงข้ามตลาดบ้านแพนครับซึ่งอยู่นอกขั้นแนวกั้นน้ำนะครับระดับน้ำในแม่น้ำน้อยได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนและก็ถนนทางเข้าชุมชนเทศบาลเมืองเสนานะได้ทำสะพานไม้ซัวข้าวเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าออกขณะที่ชาวบ้านต้องนำรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ครับไปจอดไว้บริเวณนะครับถนนที่น้ำยังบ่ท่วมถึงนะครับขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้เว่าให้ฟังว่าระดับน้ำนั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับหลายกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วล่ะแต่ก็ยังซอยกันยกสิ่งของขึ้นสูงนะครับราวสองเมตรแล้วตอนนี้เพื่อป้องกันความเสียหายและก็ในช่วงที่ระดับน้ำจะขึ้นลงตามภาวะทะเลหนุนน้ำหาลังเถื่อส่วนพนักงานส่งพัสดุต้องขับรถกระบะลุยน้ำเข้าไปนะครับส่งของในเขตบางชุมชนก็ยังสามารถเข้าได้อยู่วันต่อไปแต่ก็บางพื้นที่ก็น้ำท่วมสูงเข้าบ่ได้นะครับรถเข้าไปบ่ถึงต้องโทรประสานกับลูกค้าให้เขามารับของตามจุดที่นัดหมายแทนอย่างใดก็ตามครับมีรายงานเพิ่มเติมว่าขณะนี้ในพื้นที่อำเภอเสนาครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีน้ำท่วมแล้วสิบสามตำบลหนึ่งร้อยสองหมู่บ้านรวมทั้งเบิดกว่า หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนได้รับผลกระทบวันต่อไปเอาจังไดสู้ๆเด้อพี่น้องครับจักสิว่าจังไดส่งกำลังแรงใจให้กันครับ